สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะกับศุภยาการ์เด้น ช่องที่เราจะพูดถึง ต้นไม้มีอิทธิฤทธิ์ ไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าไม่มีอิทธิฤทธิ์เราจะไม่มาพูดถึงกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา แนะนำทุกท่านให้รู้จักว่านที่แสนจะน่ารัก และก็ชื่อที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะคะ ได้แก่ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์ หรือเศรษฐีขอดทรัพย์นั่นเองนะคะ ตัวว่านนี้เป็นว่านที่ โบราณมากๆนะคะ ถ้าคนที่เล่นว่านมาตั้งแต่โบราณเนี่ยจะรู้จักดี เป็นว่านที่ปลูกง่าย แล้วก็หลายๆบ้านก็จะมีนะคะ สมัยนี้ก็หาน้อยมากนะคะ เพราะว่า บางท่านก็จะรู้สึกว่ามัน ดูแลยาก แต่จริงๆแล้วมัน ไม่ยากเลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีปัญหาบ้าง อย่างเช่นช่วงเนี้ย ถ้าแดดจัดๆเนี่ย เขาก็จะมีอาการไหม้นะคะ พอฝนมาก็จะลาเนี่ย เห็นชัดเลยค่ะ ปกติจะเขียวชอุ่มนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทั้งแดดทั้งฝน กลางวันก็แดดจัด คือเราก็ไม่อยากจะย้ายที่เขาค่ะ เพราะเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็งาม เขาก็แตกกอ เขาก็ต้องปรับตัวในช่วงนี้ก็เลยปล่อยให้เขาปรับตัวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ต้นฝน เป็นช่วงฝนนะคะ ฝนตกทุกวัน วันไหนฝนไม่ตกก็แดดแรงมากนะคะ เขาก็จะค่อนข้างที่จะปรับตัวยากนิดนึง แต่ก็ยังคงความน่ารักคงความงามกันยังอยู่นะคะ ลักษณะทั่วไปนะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ ชาวบ้านก็จะเรียกกันสองชื่อนี้แหละค่ะ เศรษฐีขอดทรัพย์ แล้วก็เศรษฐีกอบทรัพย์ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะตัวใบเขาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเขาม้วนสอดนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังถึงเรื่องตัวใบเนี่ย ความน่ารักของเขาเขาม้วนสอด โดยทั่วไปจะม้วนหมดค่ะ ไอ้ชุดใหม่ที่ออกมารอบนี้ถือว่าเขาร้อนมั่ง เขาโดนฝนเยอะเกินไปมั่งก็เลยยังไม่สอด แต่ถ้าชุดเก่าๆเห็นไหมคะ สอดทุกใบเลย ลักษณะทั่วไปของเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ หรือเศรษฐีขอดทรัพย์ ลำต้นก็จะเป็นหัวอยู่ใต้ดินคล้ายหัวหอมเล็กอะค่ะ นะคะ คล้ายหัวหอมเล็ก เนื้อในก็จะมีหัวสีขาว หัวเขาก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ใบว่านเนี่ย ก็จะออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ เป็นกอ คล้ายกับใบกุ้ยช่ายเนี่ยค่ะ ใบเขาจะคล้ายกับใบกุ้ยช่ายเลย มีสีเขียวแก่เป็นเงามัน ปลายใบจะม้วนงอเป็นวงกลมนะคะเนี่ย ชุดนี้เพิ่งจะออกมาตอนฝน เพราะว่าพอเขาแก่นะคะ เขาก็จะม้วนสวยน่ารัก นะคะ เป็นกอพุ่มที่น่ารักมาก ปลูกไม่ยากค่ะ ปลูกก็คือดินร่วนผสมกับใบไม้ผุใบก้ามปูหรือทรายก็ได้นะคะ ขอให้ระบายน้ำได้ดี ขอให้ระบายน้ำได้ดี รดน้ำอย่าให้ขาดน้ำนะคะ เขานิยมบอกว่าให้รดเช้าเย็นจริงๆไม่จำเป็นหรอกค่ะ ก็ปล่อยให้เขา ต่อสู้กับธรรมชาติบ้างเขาก็แข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าสำคัญอย่างยิ่งก็ควรดูไม่ให้ขาด ถ้าขาดน้ำนี่ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ ขาดน้ำนี่อันนี้ไม่ใช่อาการขาดน้ำค่ะ อาการคือโดนแดดจัด บางช่วงที่ มุมตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เวลาแดดเปลี่ยนทิศอะค่ะเขาก็จะโดนแดดจัดทั้งที่เอามาหลบไว้ข้างๆกระถางอื่นนะคะ กระถางม่วงมงคลกับกระถางตัว พยับหมอกนะคะเอามาหลบไว้เพราะว่าถ้าแดดแรงเขาจะไหม้แต่ทีนี้พอดีช่วงนี้ทั้งฝนทั้งแดดก็ เขาก็ปรับตัวได้ดีนะคะเป็นตัวที่พอเราทิ้งได้ระยะหนึ่งเขาก็มีความสามารถในการปรับตัวได้ค่อนข้างจะดีค่ะเพราะฉะนั้น ปลูกในกระถางแขวนก็สวย ถ้ากระถางแขวนเขาจะห้อยม้วนลงมาเลยค่ะ แต่อันนี้ก็จะชอบเป็นกระถางเตี้ยทรงปากกว้างนี้ค่ะ เพื่อให้เขาแผ่ เขาจะแผ่ได้ดี ถ้ากระถางนี้จะช่วยเขาได้เยอะเลย ทีนี้ อิทธิฤทธิ์ของเขานะคะ ถ้าตัวเรื่องเศรษฐีกอบทรัพย์เนี่ย เป็นว่านที่เด่นชัดในเรื่องเมตตามหานิยมนะคะ คนที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยอย่างโรงรับจำนำ ขายหวยขายลอตเตอรี่นะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนนะคะการแลกเปลี่ยนเงิน พวกนี้ค่ะ แนะนำเลยค่ะเศรษฐีกอบทรัพย์ นะคะเศรษฐีขอดทรัพย์ นะคะ ตัวเขาเองเนี่ย เรื่องของการค้าขายเหมือนกันนะคะก็ รับเงินเข้ามาแล้วก็ขอดไว้ไม่ให้ออกไปกอบเอาไว้นะคะไม่ให้ออกไปนะคะเพราะฉะนั้นคนค้าคนขายเนี่ยแม่ค้าแม่ขายทั้งหลายเนี่ยก็จะนิยมปลูกตัวนี้กันมากเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาจะเป็นไม้เสี่ยงทายด้วยค่ะเขาเชื่อกันว่าถ้าทุกๆใบเนี่ยค่ะม้วนอย่างเงี้ย ม้วนหมดเลย ก็จะถือว่าจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภ นะคะอันนี้ถ้าเป็นใบแก่ก็จะม้วนหมดใบอ่อนอย่างนี้ก็จะเริ่มม้วนเห็นไหมคะแต่ถ้าเป็นใบสีเข้มเนี่ยทุกใบจะม้วนหมด สงสัยงวดนี้จะมีลาภแล้วล่ะ <laughs> เอ๊ะหรือม้วนบ้างไม่ม้วนบ้างอย่างนี้แปลว่ารวยบ้างไม่รวยบ้าง บางวันก็รวยบางวันก็ไม่รวย <laughs> นะคะแต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นโบราณค่ะตัวนี้เขาถือว่าเป็น ไม้เสี่ยงทายเลยเพราะถ้าเขาม้วนหมดเนี่ย เขาก็จะมาผูกผ้ารับกันนะคะเพราะว่าถือว่า จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในการค้าการขายมีโชคมีลาภนะคะ แต่ถ้าใบตรงหมดเนี่ยก็ถือว่าเขาก็ถือว่าเป็นเสี่ยงทายที่ไม่ดีนะคะช่วงนี้ก็จะ เก็บทรัพย์ไม่อยู่เกี่ยวทรัพย์ไม่อยู่นะคะก็จะมีเรื่องเสียทรัพย์เรื่อง ธุรกิจก็ค้าขายก็ เงินไม่เข้านะคะเพราะฉะนั้นตัวความน่ารักของเศรษฐีขอดทรัพย์หรือเศรษฐีกอบทรัพย์บางคนสับสนกับเศรษฐีสอดอันนี้ไม่ใช่เศรษฐีสอดนะคะเศรษฐีสอดจะเป็นอีกตัวหนึ่งคือชัยมงคลชัยมงคลพอดีต้นแม่เขาเจอฝนหนักเขาตายเลยเหลือต้นลูกเดี๋ยววันหลังว่างๆเดี๋ยวรอต้นลูกเขาสมบูรณ์แล้วก็ จะมา ถ่ายทอดให้ท่านดูอันนั้นก็จะเป็นใบใหญ่ต้นเป็นลำต้นตั้งตรงนะคะ แล้วก็ใบเขาจะสอดกัน อันนั้นเราเรียกเศรษฐีสอดนะคะแต่อันนี้คือเศรษฐีกอบทรัพย์หรือเศรษฐีขอดทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละค่ะ ต้องการเรื่องสรรพคุณทางด้านเมตตามหานิยมเป็นว่านเสี่ยงทายนะคะ กลุ่ม ธุรกิจ เกี่ยวกับเงินทองนะคะเรื่องเงินเรื่องทองที่ต้องการให้เข้ามาเยอะแล้วออกได้ช้าๆค้าขายซื้อขายหุ้น เก็งกำไรหุ้นนะคะ ขายลอตเตอรี่ โรงรับจำนำ งานค้างานขายเกี่ยวกับขายของเก่าอย่างเช่นเราซื้อ ราคาถูกมาเราต้องการที่จะเก็งกำไรที่จะขาย ราคาแพงออกไปอย่างเงี้ยนะคะก็คือกลุ่มพวกนี้ค่ะ แล้วก็ ตัวที่ เขาเรียกว่าเงินหมุนเวียนนะคะเงินกู้นะคะ เศรษฐีกอบทรัพย์หรือเศรษฐีขอบทรัพย์ก็จะให้โชค ให้ลาภทางด้าน การเก็บเงินนะคะเพราะฉะนั้นเอาไว้ดูเป็นไม้เสี่ยงทายที่สำคัญนะคะถ้าไม่คิดมากเรื่อง สายมูความน่ารักของเขานะคะดูนะคะ ลำต้นไกลๆปลูกไว้น่ารักค่ะ น่ารักนะคะเป็นต้นไม้หนึ่งที่น่ารักแล้วก็ดูแลง่ายนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำนะคะกด Subscribe รูปกระดิ่งติดตาม ไว้ไม่พลาดวิดีโอหลังที่จะมีต้นไม้ดีๆมานำเสนอกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆค่ะขอบคุณค่ะ